สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของแถบเครื่องมือ นะคะ ในส่วนที่ไม่ใช่แถบเครื่องมือที่เป็นเมนหลัก นะคะ เมนหลักก็คือพวกนี้ก็คือที่เราใช้งานปกติใช่ปะอันนี้คือมันยังอยู่มันไม่หาย แต่ทีนี้ไอ้ที่มันหายอ่ะมันคือตรงแถวๆตรงนี้ แถวๆแบบใต้คำสั่งพวกไฟล์พวกนี้ค่ะที่เป็น standard อ่ะอย่างเช่นเออการ copy สีหรือว่าการตั้งค่าหรือ undo อะไรพวกเนี้ยมันหายไปตรงนั้นน่ะไปเอามาคืนได้ยังไงนะคะ เราจะมา ดึงมันกลับมายังไงนะคะอ่ะมาลองดูกัน อันดับแรกเลยก็ไปที่คำสั่ง Windows เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาอะไรหายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยให้มาที่ Windows เสมอ เพราะว่ามันคือการแสดงผลเนาะ นะคะ และก็มาหาคำว่า Toolbar ค่ะ ทีนี้ให้เราเช็คนะคะว่าอะไรบ้างที่เราต้องการใช้งาน โดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อของที่มันต้องใช้มันก็มีพวก edit ใช่ไหมคะ แล้วก็พวก attribute attribute ก็คือเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ที่เราต้องการใช้งานเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็อะไรที่เป็น standard นะคะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแถบเครื่องมือตรงนั้น อ่ะ เราเรียกคืนกลับมา อันดับแรกเลยก็คือ edit นะคะ edit element basic หรือว่า advanced ต่างกันยังไง ไม่แน่ใจ อ่ะ เปิดทั้งคู่เลย หนึ่ง ตัวนี้ นี่คือ advanced สอง อ่ะ กลับไปใหม่ โชว์ใหม่ edit basic อ่ะ เทียบกันเลย ต่างกันยังไง <laughs> นะคะ toolbar อันที่สามก็คือ attribute attribute ก็คือเรื่องของการตั้งค่าเส้น layer ต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกันที่เอาไว้ใช้งานนะคะ ตัวต่อไป toolbar เอ่อ standard ค่ะ standard ก็มี advanced ด้วยเนาะ อ่ะ เปิดทุกตัวเลย standard advanced นี่คือเซตของ advanced นะคะ ตัวต่อไป toolbar standard basic อันนี้คือ basic อืม ตัวต่อไป standard toolbar เหมือนกัน standard engineering มีอะไรบ้างอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ engineering อยู่นี่ เนาะ นี่คือของ engineering จุ๊บ โอเค toolbar ตัวต่อไปที่เราต้องใช้งานมีอะไรบ้าง เออ ทรี ดี ไหม หรือว่า layout อืม มีอีกนะ มี teamwork นะ มี toolbar นะ อืม มีอีก แต่ว่าโดยปกติก็น่าจะประมาณนี้แหละ นะคะ ทรี ดี visualize เอาไหม อ่า ใช้ก็เอา อันนี้ยาวหน่อยนะคะ อืม โอเค แถบเครื่องมือก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ นั่นคือเราจะใช้งานอะไรบ้างใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวที่เป็น edit stand อันนี้ attribute นะคะ อ่ะ จับมันดึงขึ้นไปก่อน เพราะเราต้องใช้เนาะ มีเรื่องของ layer ตัว pan ตัว fill ต่างๆ อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ edit element advanced นะคะ ก็จะมีแบบฟังก์ชันเยอะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็น basic เนาะ basic ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะ เลือกได้ว่าต้องการใช้อันไหนนะคะ ถ้าใช้อัน Advanced เลยต้องการจัดเต็มจัดใหญ่ก็เอาดึงเข้าไป ดึงไปจัดวางซะนะคะ ทรี ดี เอาไหมนะคะ ทรี ดี ก็คือพวกเรื่องของตัวเรนดง render อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่ะถ้าใช้ก็จัดไปดึงขึ้นไป เอ่อ Standard เอาตัวไหน เอา Advanced ไปเลยไหนๆก็มาแล้ว จัดเต็มทุกอย่างเห็นไหมล้นไหมล้น <laughs> ทีเนี้ยพอไอ้ที่มันแบบไม่ถึงอะค่ะ เราทำอะไรไม่ได้นะพูดจริง หมายถึงว่าแบบเราจะ scroll เมาส์อะไรเงี้ยไม่ได้นะ ก็คืออาจจะต้องดึงแล้วมาจัดใหม่อย่างเงี้ยอาจจะต้องเลือกเป็นตัวเล็กแทน <laughs> อันนี้ก็ต้องลองจัดดูนะคะ มันเป็นแบบเอ่อเรื่องของเครื่องมือที่ใช้งานอะนะคะ เป็นตัวช่วยแล้วกันอะใช้คำนี้ ว่ามันเป็นแบบเออตัวช่วยไว้ใช้งาน อะไรไม่ใช้ก็ลบทิ้งปิดไปได้นะคะอืมอย่าง ทรี ดี เนี่ย ก็มันล้นอะมันยาวมากเลยใช่ไหมแปลว่าแถวหนึ่งอาจจะไม่พอต้องมาต่อเป็นแถวที่สามอะไรอย่างเงี้ยป่ะอืมต้องต่อเงี้ยเป็นสามแถว ซึ่งมือก็จะเยอะขึ้นไปอีก อืมนะคะอ่ะจัดเอานะคะ มันหาได้ก็ดึงกลับมาได้แค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการดึงแถบเครื่องมือที่เราใช้งานกันเป็นประจำนะคะ edit ใช่ไหมเมื่อกี้ลืมอะไรนะ toolbar edit ตัวนี้เนาะอืม ถูกแหละ เราเลือก advanced กับ advanced อืมนะคะอ่ะ เครื่องมือมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปศึกษาดูนะคะว่าอะไรใช้งานบ้าง อะไรไม่ใช้งานบ้าง แล้วก็ต้องอยากดึงอะไรมาจัดลำดับได้บ้างก็ลองดูนะคะ ข้อแตกต่างคือว่าเมื่อเราทำการดึง อันนี้บอกก่อนนะ เผื่อบางทีอาจจะยังไม่ไม่ทราบนะคะ เรื่องก็คือแถบเครื่องมือพวกเนี้ย เมื่อเราดึงมาใช้งานใช่ไหม ปิดโปรแกรมไปครั้งต่อไป แถบเครื่องมือพวกนี้มันยังอยู่นะ มันยังอยู่นะ ถ้าเราเลือกคำว่า เอ่อ last profile สมมติว่าเราตอนเราเปิดใช่ไหมไฟล์ แล้วก็ new ใช่ไหม แล้วก็ new ใช่ไหม ตรงเนี้ย environment น่ะไม่ถามว่าให้ใช้ default profile หรือว่า current profile ถ้าเราเลือกคำว่า current น่ะ current ก็คือปัจจุบันเนาะ แถบเครื่องมือพวกเนี้ยมันก็จะอยู่เหมือนเดิม อะไรที่เราใช้งานบ่อยๆมันก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกเป็นคำว่า default มันจะเซตค่าทุกอย่างกลับไปปกตินะคะ เหมือนเป็นค่าเริ่มต้น นั่นคือถ้าเราใช้งานบ่อยๆเราสามารถดึงออกมาได้นะคะอ่ะโอเคสำหรับการดึงเครื่องมือขึ้นมาของอะไรที่เราต้องใช้งานบ้างนะคะ ก็แนะนำไปให้แล้วนะคะ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้ะ